สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพมค่ะ มาดาม Start Your Way และ
และผมวิทย์ Start Your Way ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นปีใหม่แล้ว
วัน ถูกต้องนะฮะแล้วปีใหม่เนี่ยเราจะไม่อวยพร
อืม
เพราะว่าใครๆต่างก็อวยพรกันเยอะแล้ว
ค่ะ
ผมว่าทุกคนในที่นี้นะครับคงจะได้รับคำอวยพรผ่าน
ใช่
message กันเยอะแล้ว
เออ น่าจะเพียงพอกันแล้วนะคะ
ใช่ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เล่นเกมอะไรคะจักจี้
Challenger
อ่า
1 ปีหาเงิน 1 ล้านบาทครับผม
โห หนักไปป้า
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เป้าหมายของแพมมีไว้ซื้อ Hermès
ไม่ใช่ ที่เราท้าคนใน Start Your Way นะครับ1ปี 1 ล้านบาทก็เพราะว่าอะไร สมมติว่าคุณพลาด
อ่า
คุณทำได้แค่ 30% ของเป้าหมาย คุณก็จะมีเงินเก็บในบัญชี
เฮ้ย
300,000 แล้วนะ
เฮ้ย ก็ยังดีนะเออ
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากจะท้าทุกคนในที่นี้นะครับ
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยผ่านไปคุณจะเป็นยังไงชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จจะล้มเหลว ช่างแม่ง
ค่ะ อันนั้นนะคะ แพมก็เป็นกำลังใจให้ แต่ว่าปีนี้เนี่ยควรจะเริ่มสิ่งอะไรดีๆใหม่ๆ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า 1 ปี 1 ล้านบาท เราจะเริ่มไปพร้อมกัน
ใช่ครับผมเริ่มต้นสร้างเวของตัวเอง
อืม
คุณจะทำงานประจำคุณจะยังไม่ทำงานประจำคุณจะลาออกจากงานแล้วอะไรก็แล้วแต่ไม่สน
อืม อืม
1ปี 1 ล้าน คุณจะต้องทำให้ได้ครับสำหรับคนที่รับคำท้า
ค่ะ
อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะแล้วก็บอกเลยว่าจะทำให้ได้
อืม อืม
บอกชื่อเล่นหน่อยก็ดีนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าปลายปีเนี่ยใครทำได้ เดี๋ยวเราอาจจะไปสัมภาษณ์คุณว่าคุณทำได้อย่างไร
ใช่ครับผมและแน่นอนไม่มีค่าตัวนะครับ
เออ ค่ะ ไม่มีค่าตัวค่ะ แต่เราจะมาร่วมประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
1ปี 1 ล้านใครเอาคอมเมนต์เลยครับผม
เออ จัดไปค่ะ อย่าช้า อย่ารี อย่ารอ รอไม่ต้องรอให้ถึงปี 61 นะคะ ปี 60 เนี่ย ปลายปีเจอกัน
1ปี 1 ล้าน Challenger ครับ
จัดไปค่ะ